ตอนนี้เราอยู่ที่ดองกี้ทองหล่อนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น ห้า ไปเล่นกีฬาในร่มนะคะ ดีสปอร์ตนั่นเองนะคะทุกคน คือในเนี้ยจะมีล็อกเกอร์ให้ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยมีที่อาบน้ำเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครเหงื่อเยอะเนี่ยสามารถอาบน้ำได้ ที่แรกที่เราไปเล่นเราไปเล่นเกมตีกลองก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะลงเล่นลงกีฬาจริงก็คือไปเล่นตีกลองก่อน แล้วก็มีปิงปองให้เล่น มีบอลนะคะให้เตะ อ่าเต็มที่นะ แล้วก็มีที่โยนห่วงนะคะทุกคน นอกจากนั้นก็คือมีเกมหลากหลาย นี่เกมยิงปีศาจยิงปลา ยิง monster นะจ๊ะ เราก็ไปลองเล่นมาปังปังปังคือเราเล่นหลายเกมมากอืมหน้าตามึงดูจริงจังมาก แล้วก็ยิงไม่ได้กี่ตัวหรอก <laughs> แล้วก็ต่อด้วยตีเทนนิสนะคะทุกคน คือตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะคะ ทุกคนต้องไปลอง คือตอนแรกคิดว่าง่าย ก็คือไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ก็มันสนุกดีเหงื่อออกนะคะทุกคน แล้วก็ที่เนี่ยก็มีแป้นให้โยนบาสนะคะ แล้วก็นอกจากโยนบาสก็ไปปีนเขาต่อนะคะ ใกล้ๆกับโยนบาส มันเหมือนจะไม่สูงนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวดูนะคะ อีกนิดนึงดิฉันก็จะถอยลงมาแล้วค่ะ <laughs> ถอยลงมายืนจุดเดิมแล้วก็โรยโรยตัวลงมา อันนี้เป็นรอบสองนะที่ฝึกแล้วกำลังดี นี่อย่างกับคุณหน่วยคอมมานโด <laughs> แล้วก็ต่อจากปีนเขานะคะ ตีเบสบอลนะคะ โดนบ้างไม่โดนบ้างคิดถึงว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในแวมไพร์ Twilight เลย ก็คือคิดสภาพนั้นแต่ว่าไม่โดนสักลูกนะคะทุกคน แล้วก็ไปเล่นเกมต่อนะคะ เกมมีเยอะมาก แล้วก็ไปเล่นนี่เกมเจ็ตสกีสภาพสภาพไม่ได้เลย แล้วก็ต่อด้วยโยนบอล อันนี้แค่ชั้นหนึ่งนะคะทุกคน มันยังไม่ขึ้นนี่บรรยากาศชั้นสองยังไม่ได้ขึ้นชั้นสองนี่ชั้นสองมีเครื่องเล่นเด็กเล็กให้เล่นได้นะคะทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นก็มีแบบบอร์ดเกมให้เล่น แล้วก็มีที่ต่อยมวยด้วยมั้งชั้นสองก็อ่ะทุกคนไปลองดูได้นะจ๊ะ สนุกมาก